มีคนเข้ามาทำความสะอาดสวนทุกคน เอ้ยจักจะเอาอันใดไว้อันใดออก ที่จะเอาอันไหนไว้อันไหนออกทุกคนเอ้ย โอ้ยหมดขั้นหลาย นี่ก็เป็นดอกปีละเทีย ดอกมันสีม่วงๆงามๆนะ มันออกมันปงไหมพี่น้อง หน้าฝนเราก็ต้องย่านหรอกว่ามันจะตาย จงไว้ตั้งเงามันนี่ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ มันกุหลาบ <laughs> มันกุหลาบพี่น้อง จะเหงามันหน่อยนี่แหละเดี๋ยวมันก็แตก โอ้เสียงบ้านโน้นสะอาดก็เจ้า มันติดเข้า วิดีโอยายบนบ่น้อแบบนี้เนาะ ทุกคนเอ้ย มันตีนี่แหละสิเขา เขาวิดีโอยายบนได้บัด ว่าตายฮะ ตัดยอด ตัดชวนชมออกเสยปะ เศรษฐีเลื้อนนอกนี่ เลื้อนเศรษฐีเลื้อนนอกงามคักพี่น้องเอ้ย อากลากอยู่ จนเราได้ตัดทิ่ม หลายหลาย ตายแล้ว จักอันใดเป็นอันใด หลายคักพี่น้องจะสิไปจังใดมาจังใด ต้นไม้ยายบลหลายแฮงไปจังใดมาจังใด คนเอ้ย โอ้ยเข่าเคียง อันนี้ยายบลละเนาะ ลกทิ่มเด้ทุกคนมันหลายเนี่ย เนี่ยต้นอันเนี่ยมันหลายแห้งเนี่ย คนอยากได้บ่ แล้วเบิ่งมันมาเกิดอยู่ต้นนั่น อันนี้ยายบลเปียงเปียง โอ้ มันย่อยไปถือวันไหนมันก็ติดไปเบิด โอ้ยพี่น้อง วันนี้บนสิได้เอาไว้ซ้ำนี่ติ มันนั่น เพลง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 เข่าพี่น้อง อืม เบิ่งยายบลสิเอาทิ้งเบิดเลยนี่อืม แต่เสียดายว่าพี่น้องว่า เศรษฐีเรือนนอกเรือนในเนี่ย งามแฮง มันหกติล่ะมันหลายมันก็หกตัวล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิถอนถิ่มก่อน มันบ่เห็นอีหยังเลยเด้มันหกแฮงเลย ให้ลูกเอาไปกินให้ สำนี้ก่อนพี่น้อง เพลงสิเข้า โอเคแล้วทุกคนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยสี่โมงห้าโมงเช้าแล้วบัดนี้ ว้าย เปลี่ยนไปหลายเติบ เปลี่ยนไปหลายเติบทุกคน มันเสียงมันดนตรีเขาเจ้าอ่ะ น้ำเย็นๆสักแก้ว โอเคอยู่ อืม แต่เปลี่ยนไปหลายเติบ อุดมร่มรื่น ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำ มาทุกคน ไม้ประดับ เบิ่ง เบิ่งเห็ดดู พี่น้องเบิ่งเห็ดยายบลดู <laughs> เบิ่งเห็ดนะ เห็ดยายบลเห็ดไว้เลย ทั้งเห็ดทั้งนก เป็นสวนหย่อมเป็น สวนต้นไม้ พอได้เบิ่งพอได้แยงเนาะทุกคนเนาะ พอได้ชมพอได้แยงพอได้ดู อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ ทุกคนจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้เนาะมื้ออื่นจะคอยเอามาเอามาอีก โอ้มันบ่ไหวมันฮ้อน เราเบิ่งได้เหงื่อได้นี่บ่แม่นหยังได้นี่ ไม่ใช่อะไรนะเนี่ยเหงื่อเหงื่อคักๆเลยนะเนี่ย โอ้สุดยอด เสียงดนตรีก็ตึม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 อยู่พี่น้องอ่ะไปซ้ำนั่นละ เฮ้ยฮ้อน